ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวาให้มา บันดล
ครับก็มาดูบทความนะครับเกี่ยวกับ สำนวนนะครับผม ท่านอัยการทดสอบความยุติธรรมของครอบครัวตายาย เนื่องจากคดีอุ้มเด็กซึ่งตำรวจขอหมายจับลุงพลเป็นผู้ต้องหา การเขียนสำนวนตั้งแต่เด็กหายเรื่องมาจนจับคนพาไป ผ่านเลยไปสิบห้าเดือนเศษ สำนวนนั้นได้ส่งให้อัยการตรวจสอบ ในส่วนที่เกี่ยวกับผู้ต้องหาเสร็จแล้ว ถือว่าตำรวจส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาแล้ว อย่างไม่เป็นทางการ สำนวนที่เหลือแค่นิทานประกอบจึงไม่สำคัญ อัยการท่านไม่ส่งฟ้องลุงต่อศาลให้เพราะสำนวนเป็นศูนย์คือลุงพลไม่ใช่คนร้าย ท่านจึงให้ตำรวจเรียกครอบครัวตายายมาพูดคุยรวมสิบเอ็ดคนเพื่อสังเกตความยุติธรรมในครอบครัวใหญ่นี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ผิดหวังอัยการรู้ดีว่าตัดสินใจ ไม่ส่งฟ้องลุงถูกต้องแล้ว ตำรวจมีสามทางเลือกคือ หนึ่ง สั่งฟ้องลุงตามใจตัวเองตามที่ปักธงไว้ ก็จะเสียหน้า สองถึงสี่ ต่อคือ จับและ สั่งฟ้องแต่อัยการท่านไม่ฟ้อง สอง ตำรวจสั่งไม่ฟ้องลุง ยื่นต่ออัยการวิธีนี้ก็ดีที่ตำรวจเสียหน้าหนึ่งต่อ สาม ปล่อยให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงซึ่งทราบแล้ววิธีนี้ดีกว่าสองข้อแรก เพราะเสียหน้าน้อยกว่า แถมได้รับคำชมเชยว่า คนจับคนร้ายได้ ผู้คนให้อภัยข้อผิดพลาดไม่มากก็น้อย ข้อสามนี้เคยเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของคดีมาก่อนหลายคดี ซึ่งทำได้แน่นอนเพราะเมื่อรู้ตัวคนทำผิดตัวจริง ตำรวจก็ต้องจับจะนิ่งเฉยได้หรือ ตอนนี้ยังมีนิทานนายแม่อีกด้วย ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์จะเลือกวิธีใดดีครับ ขอบคุณบทความท่านอาจารย์วีระหลงสมบูรณ์